อ่างล้างจานตัวนี้เป็นแบบฝังนะ มันเป็นอ่างมัลติฟังก์ชัน แปลว่าทำได้หลายอย่างครับ ดูก๊อกดิ มันถอดไส้ออกมาได้เหมือนกระสือเลย ตรงเนี้ยเฟี้ยวดีน้ำออกมาเป็นแผ่นเลย ก๊อกแบบนี้ก็ล้างผักได้สะดวกเลยครับ แล้วก็มีก๊อกล้างแก้วด้วย โอ้ไฮโซ และอันนี้คือก๊อกเครื่องกรองน้ำครับ มันเปิดปิดน้ำด้วยปุ่มกดที่แผงควบคุมนี้ครับ มันแถมถาดมาให้สองใบแบบนี้ครับ แล้วเขียงที่เป็นไม้จริงมาให้ด้วยครับ ปุ่มนี้เอาไว้เปิดปิดสะดืออ่างครับ จะระบายน้ำหรือจะขังน้ำไว้ก็ได้ครับ แล้วตรงหัวฝักบัวมันก็ปรับน้ำได้สามแบบครับ ไปลองเล่นดูครับ มันมีหลายระบบ อ่างตัวนี้มีสองท่อเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะ หรือจะดัดแปลงมาใช้กับระบบน้ำเย็นอย่างเดียวก็ได้ครับ ตัวอ่างสีดำทำจากสเตนเลสสามศูนย์สี่ ผิวเคลือบสวยงามดีครับ อ่างหนา สามจุดสาม มิลครับ ด้านหลังพ่นเคลือบฉนวนมากันเสียงครับ สินค้ามีให้เลือกหลายแบบครับ ตัวที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นรุ่น เอ สาม นะ ขนาด แปดสิบคูณสี่สิบหก เซนติเมตรครับ แต่มันต้องมาประกอบเองนะ มาเดี๋ยวทำให้ดู คือมันมาเป็นกล่องใหญ่แบบเนี้ย ในนั้นก็มีอ่าง แล้วก็มีพวกถาดกับเขียง ไอ้นี่ท่อน้ำทิ้งครับ ชุดนี้เป็นแผงควบคุมกับก๊อกครับ ก็เริ่มจากเอาอ่างไปวัดแล้วก็เจาะรูที่เคาน์เตอร์ แต่เฮียใช้โต๊ะหน้าขาวมาทำนะครับ หรือใครจะเปลี่ยน top ไม้เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่ก็ได้ มีขายที่ไทยวัสดุหรือโฮมโปรครับ เริ่มจากเอาแผงควบคุมนี้ออกมาก่อนครับ เขาต่อสายน้ำมาให้สองเส้นแล้วนะเนี่ย แล้วก็เอาสายน้ำเส้นสั้นที่หัวสีน้ำเงินเนี่ยต่อเข้าไปตรงนี้ครับ ต่อไปเอาสายน้ำเส้นสีดำที่ยาวกว่าเนี่ยต่อเข้าไปตรงนี้ครับ คือมันต่อเรียงกันแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาแกะตัวล็อกตรงนี้ออกครับ แล้วก็เอาแผ่นยางเนี่ยวางไปที่ขอบอ่างแบบนี้ครับ แล้วก็เอาแผงควบคุมใส่เข้าไปครับ ใส่ตัวล็อกทองเหลืองนี่เข้าไปครับ นี่คือสายน้ำดีสองเส้นต่อเข้าตรงนี้ครับ คือเฮียตะแคงอ่างให้ดูนะ จะได้เห็นชัดๆ ไขเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วใส่ก๊อกเครื่องกรองน้ำกับข้อต่อมันเข้าไปครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกช่องขวดน้ำยาล้างจานใส่มันเข้าไปแล้วขันข้างใต้ให้แน่นครับ แล้วก็เอาสายน้ำเส้นยาวประกอบกับหัวฝักบัวแล้วร้อยเข้าไปในท่อก๊อกแบบนี้ครับ แล้วเอาก๊อกไปใส่ที่ตัวอ่างโดยกดมันลงไปครับ นี่เป็นลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักครับ เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาสายก๊อกเนี่ยต่อเข้ากับปลายท่อสีน้ำเงินตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำนะ ต่อเข้ากับสายข้างๆลูกตุ้มครับ แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยมาเสียบกันครับ แล้วก็เอาสายเส้นเนี่ยมาต่อเข้ากับปั๊มน้ำอีกด้านหนึ่งครับ ยังตามทันนะไม่งงนะ ต่อไปก็เอาแท่งสีเขียวอ่อนเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ไขตัวล็อกเข้าไปครับ แล้วก็เอาขวดน้ำยาล้างจานเนี่ยมาประกอบเข้าไปแบบนี้ครับ อันนี้เป็นถาดรองล้างแก้วนะ ถอดมันออกครับ แล้วก็ประกอบมันลงไป แล้วก็ไขตัวล็อกข้างล่างให้แน่นครับ ต่อไปก็เอาสายเส้นนี้มาต่อก๊อกล้างแก้วครับ อ่าให้ดูชัดๆอีกทีครับ แล้วเราก็ยกอ่างลงไปวางที่เคาน์เตอร์ครับ ต่อไปเราก็มาประกอบสะดือกับท่อน้ำทิ้งครับ โดยเอาชิ้นนี้กับยางรองวางลงไปก่อนครับ แล้วก็เอาสองชิ้นเนี้ยประกอบเข้าด้วยกันครับ แต่อย่าลืมใส่ยางโอลิงด้วยล่ะ เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาจุกอันนี้อุดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อสายท่อน้ำทิ้งตรงนี้ครับ อย่าลืมโอลิงด้วยนะ หมุนเข้าไปให้แน่นพอตึงๆก็พอครับ พอต่อเสร็จตรงปลายท่อเนี่ยเราเอาข้อต่อตัวนี้ยัดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราเอาทั้งชุดเนี่ยไปต่อกับสะดือที่ใต้อ่างครับ โดยใช้เดือยตัวเนี้ยครับไขเข้าไปครับ แล้วก็เอากุญแจสีขาวเนี่ยเป็นตัวขันให้แน่นนะ แล้วก็ใส่สองชิ้นนี้เข้าไปครับ สายตรงนี้จากสะดือด้านล่างเนี่ยเอามาต่อกับตรงนี้ครับ เอาปลายที่เป็นหัวกลมๆไปเกี่ยวข้างในก่อนแล้วค่อยไขเข้าไปครับ แบบนี้ครับ ต่อไปเราก็เอาท่อน้ำล้นเนี่ยไปติดที่ข้างอ่างครับ แล้วก็ไขน็อตยึดมันครับ แล้วก็เอาปลายท่อเสียบเข้าไปตรงนี้นะ อ่ะต่อท่อน้ำทิ้งเสร็จแล้วหน้าตามันจะประมาณนี้ครับ อ่างตัวนี้มีสายน้ำดีสองเส้นครับ ใช้กับบ้านที่มีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นครับ แต่บ้านเฮียไม่มีครับ คือมันเป็นแบบน้ำเย็นอย่างเดียวอ่ะ ก็เลยต้องใช้ stop valve แบบนี้มาแปลงครับ แล้วก็ต่อสายน้ำดีทั้งสองเส้นนี้เข้าไปครับ ส่วนก๊อกที่เหลือเนี่ยเฮียเอาไว้ต่อเครื่องซักผ้าครับ ส่วนตรงปลายเนี่ยเราเอาท่อน้ำทิ้งมาต่อเพิ่มความยาวได้ครับ เป็นไงไม่ยากเกินไปนะ เวลาเริ่มใช้งานก็มาที่ปุ่มนี้ มันเป็นสวิตช์เปิดปิดน้ำบิดมาทางซ้ายเพื่อเปิดครับ แล้วก็เอาไว้ปรับอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นด้วย แล้วเวลาไม่ใช้งานก็หมุนทางขวาเพื่อปิดครับ ทีนี้ก็เปิดวาล์วน้ำแล้วก็เริ่มใช้ได้เลยครับก๊อกมีหลายแบบให้ใช้นะเฮียลองใช้แล้วก็สนุกดีครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบ ดี ไอ วาย อ่ะประกอบนั่นประกอบนี่ จบแล้วครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะ ชอบก็กดซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ